ปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชเพิ่งกับเขาเด้อทั้งฮานอยทั้งลาวพัฒนามาหัดกระไดมื้อนี้ก็มาให้แนวทางเช่นเคยกับลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยครับ ปู่ มื้อนี้20 ธันวาคมเพิ่นให้เด่น240ครับ240เด้อเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อไปร่วมลุ้นนำกันครับโชคดีเด้อครับเด้อ
วันทาศตนาคาไทยลองจิตรวมใจเธอไทยบูชา นาคาเจ็ดพระองค์ทรงมาแดนจตุมมหาราชิกานาคา